บริหารเงินลงทุนให้ผลตอบแทนดีที่สุด นะครับ อันนี้เป็นเรื่องของที่คุณเรียนกันมานะครับ เพราะนั้นมันก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของการลงทุนในตราสารหนี้นะครับ การลงทุนในหุ้นนะครับ แล้วก็การลงทุนใน commodity มี 3 เรื่องนะครับ เพื่อให้รู้ว่าผู้ผ่านอบรมมีความรู้ในการลงทุนในตราสารหนี้เห็นไหมครับหุ้นทองคำอสังหาและอื่นๆ เพื่อให้ผู้ผ่านการอบรมทราบถึงวิธีการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนที่ดีที่สุดนะครับ ดีที่สุดก็ฝากเงิน ก็ประมาณ 2% นะครับตราสารหนี้ก็เฉลี่ยอยู่ประมาณสัก4ถึง 4.5% นะครับถ้าเป็นหุ้นก็ประมาณ 15% นะครับต่อปีนะครับคือดีที่สุดนะครับไปถึงคนที่มีเงินเป็นแสนล้าน แต่พวกเราระดับแสนบาท <laughs> ผมว่ากำไรจากหุ้นเนี่ย ปี 50% เนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายๆนะฮะฟังง่ายๆเพราะวันนี้ผมจะสอนที่ผมพูดเนี่ยนะครับมีวิชาปัจจัยพื้นฐานนะครับ psychology นะครับ fund flow นะครับการวิเคราะห์นะครับ technical analysis แล้วก็ money management นะครับ money management จะพูดถึงเรื่องของการ stop loss การ short against port และการ cut loss แล้วก็ trade size นะฮะ ก็ไปเรียนที่เราได้นะครับ ศูนย์การเรียนรู้เนี่ยนะครับโฆษณานิดหนึ่งนะครับก็เป็นที่แรกเลยนะครับที่ได้นะครับกำหนดวัตถุประสงค์ของโบรกเกอร์แห่งแรกของเมืองไทยนะครับที่มีจุดการตลาดคือสอนหนังสือให้นักลงทุนเพื่อนักลงทุน ลงทุนได้เองนั่นคือ ที่สำคัญที่สุดนะครับเพราะนักลงทุนส่วนใหญ่เข้าใจผิดว่าโบรกเกอร์นักวิเคราะห์ช่วยให้เรารวยได้ไม่จริงนะครับสุดท้ายตายหมดนะครับต้องรู้เองนะครับและบางคนก็คิดว่าการเรียนรู้เรื่องหุ้นเนี่ยนะครับก็คงต้องรู้เยอะแยะเหมือนนักวิเคราะห์ไม่จำเป็น นะครับ ตอนนี้ PE ตลาดเท่าไหร่ครับ18ทำอะไรอยู่ สูงไหมครับ จำได้ไหมครับตอน 1,200 นะ PE อยู่15นักวิเคราะห์มันก็บอกว่าแพงใช่ไหมฮะ พอขึ้นมา 1,500 มันบอกว่าแพงไหมฮะ แพงตอนนี้18แพงแต่มันจะแนะนำให้ซื้อหุ้นอยู่ไหมครับแล้วหุ้นแนะนำแต่ละตัวไม่มี PE เลย <laughs> ตลาดหุ้นนะครับเป็นแบบนี้นะครับก็จะมีวิชาที่ผมอธิบายไปแล้วนะครับครบทุกวิชานะครับ เราสอนฟรีนะครับ เราคิดว่านะครับในการพัฒนาประเทศสิ่งหนึ่งที่เราไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้นะครับก็คือเมื่อเรายอมรับที่ ระบบของทุนนิยมแบบเสรีนิยมเพราะฉะนั้นตลาดหุ้นเป็นเรื่องสำคัญ นะครับ ตลาดหุ้นมีไว้ทำอะไรเป็นตลาดรองที่ไว้สำหรับการระดมทุนเนี่ยสำคัญมากที่ไปพัฒนาประเทศถ้าเราไม่มีตลาดทุนนะครับเราไม่มีปตท.วันนี้ เราไม่มีรสนาวันนี้แน่นอน นะครับ <laughs> ที่มาตามพี่ปตท.นะครับแล้วก็พูดไม่รู้เรื่องนะครับกูจะพูดของกูว่าน้ำมันขุดที่เมืองไทยเนี่ยขุดได้แค่ 10% สั่งมาเนี่ยนะครับ90ไอ้ 10% เนี่ยมันเป็นน้ำมันราคาเป็นน้ำมันที่อะไรนะครับคุณภาพสูงโรงกลั่นเมืองไทยเขาสร้างมากลั่นน้ำมันที่สั่งมาจากตะวันออกกลางนะฮะซึ่งเป็นน้ำมันหนักน้ำมันคุณภาพต่ำเพื่อจะได้ให้น้ำมันมันเป็นไงครับน้ำมันมันราคาถูกเราไม่มีน้ำมันเองส่วนน้ำมันที่ขุดในประเทศน่ะประมาณ 10% เป็นน้ำมันไร้ต้องส่งไปกลั่นต่างประเทศขายไปฟังไม่รู้เรื่องบอกประเทศไทยมีน้ำมันเยอะ <laughs> พยายามที่จะพูดประเด็นของตัวเองนะครับ ในทั้งหมดเนี่ยนะครับในวิชาที่เราจะเรียนวันนี้ เรามาดูก่อนนะครับเราพูดถึงนะครับ ส่องหุ้นปี58โอกาสอยู่ที่ไหนอันนี้ที่ผมได้รับมอบหมายมานะครับจากทางมหาลัยนะครับซึ่งก็ถือว่า เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ ได้เชิญผมมาเป็นวิทยากร นะครับด้วยความเต็มใจนะครับ ถ้าคิดเรื่องค่าตัว นะครับ คงมาไม่ได้ นะครับ การจัดสัมมนานะครับครั้งหนึ่งของวิทยาลัยอะไรถ้าเป็นนักวิเคราะห์คนอื่นนะครับค่าตัวประมาณ 3-5 หมื่น ถ้าเป็นผมวันละล้านนะครับ ไม่งั้นไม่สอนนะครับ วันละ1 ล้านนะครับถ้าเป็นเรื่องเทคนิคนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้มานะครับให้สอนไหมฮะนิดๆเทคนิคด้วยนะครับเท่ากับสอนฟรีนะครับ ค่าตัวนี่ผมไม่ทราบว่าเช็คให้ผมมาเท่าไหร่นะครับ แต่ผมยินดีที่จะบริจาคกลับไปทั้งหมดนะครับให้มหาลัยนะครับ เรามาดูก่อนนะครับผมดูเรื่องของพื้นฐานก่อนนะฮะก่อนที่เราจะอยากรู้ว่าปี58จะเป็นยังไงเราดู PE ของเซ็ต18เราพูดถึงพื้นฐานไหมครับ เราไม่พูดถึงพื้นฐานแล้วใช่ไหมครับ ถ้า PE ของเซ็ตอยู่ที่8ที่9เนี่ยพูดถึงการลงทุนไหมฮะ เราควรจะพูดถึงการลงทุนแต่ PE ของเซ็ตอยู่ที่18นะครับถ้าอยากให้ขึ้นก็บอกว่า Net Debt เนี่ยอยู่ที่33ไง ใช่ไหมครับ ก็จะเล่นกูจะเล่นขึ้นอ่ะถูกไหมฮะ จะเล่นขึ้นจะทำไมไงนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อใช้ PE เนี่ยกำหนดไม่ได้ก็คือ PE เป็นตัวแทนของพื้นฐาน นะครับในความเหมาะสมนะครับ ของ PE เนี่ยจะเป็นเรื่องของ การกำหนดกำไรล่วงหน้า PE จะเล่นไป50 100นี่ก็ได้ถ้าสามารถคาดการณ์ว่าในอีก3ปี PE จะลงมาอยู่ที่ระดับ10คือระดับที่มาตรฐานคือ10 PE ความหมายง่ายๆก็คือนะครับผมคิดว่าทุกคนทราบแล้วเงินลงทุน100บาทจะกลับมาที่เราครบ100บาทในกี่ปี นะครับถ้า PE 70ก็70ปีถ้า PE 10นะครับก็10ปีไปถึงกำไรบริษัทนะครับไม่ใช่ยิว นะครับเข้าใจง่ายๆนะฮะ ถ้า PE แบบนี้ก็ไม่ต้องมาพูดถึงพื้นฐานกัน คืออย่ามาคุยกัน ให้มันเสียเวลานะครับอย่ามาอ้างนะครับ เพราะการเล่นหุ้นอย่างกลุ่มธนาคารพาณิชย์กำไรอยู่แล้วแหละเอาเปรียบสังคมอยู่แล้วนะครับเพราะประเทศเราเป็นเสรีก็คือตลาด ธนาคารพาณิชย์เนี่ยล้มไม่ได้ใครอยากให้ล้มบ้างฮะ ธนาคารพาณิชย์ล้มเนี่ยมันก็เหมือนกรีกเหมือนอะไรไปเลยก็คือว่าทรัพย์สินของเรามันก็ไร้มูลค่าไปเลยนะครับเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นกลุ่มธนาคารพาณิชย์เป็นตัวที่ชัดเจนที่สุดนะครับว่าถ้าลงทุนในกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะครับ PE เท่าไหร่ดูนิดหนึ่งนะครับ อยู่ที่12นะครับ ที่เรามากันนะครับ PE ของธนาคารพาณิชย์นะครับที่เรามากันตั้งแต่ 1,200 นะฮะ PE ก็อยู่ที่ประมาณ 10นะครับวันนี้ก็ขึ้นมาประมาณ 20% นะครับ ตัวต่ำๆเลยนะครับของ PE ของธนาคารพาณิชย์นะครับ ที่มากันตั้งแต่เซ็ต380นะก็คงอยู่ประมาณสัก7 7.5 ประมาณนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องกลุ่มธนาคารพาณิชย์เนี่ย ก็คือเป็นตัวเราต้องบอกว่าเป็นตัวที่ มีเสถียรภาพที่สุดนะครับของการลงทุนในตลาดหุ้นบ้านเราใครที่เล่นหุ้นไม่เป็นนะผมแนะนำว่าให้อยู่ในกลุ่มนี้นะครับ เล่นหุ้นธนาคารพาณิชย์เนี่ยให้กำไรก่อนนะครับธนาคารพาณิชย์แยกง่ายๆเป็น2กลุ่มนั่นเองคือ Big Cap นะฮะมี3ตัว BBL KBank SCB อันนี้ก็คือทุกอย่างเป็นไปตามมาตรฐานนะครับอีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นกลุ่มเก็งกำไรนะครับ KTB TMB นะครับ TCAP Tisco พวกนี้นะครับพูดตามความสามารถในการแข่งขันนะฮะก็มีแค่2กลุ่มเพราะนั้นหัดเล่นหุ้นแบงก์เทพ KBank SCB ให้กำไรก่อนนะฮะ เล่น3ตัวให้กำไรก่อนแล้วถ้าเล่นกำไรเมื่อไหร่นะครับแล้วมาบอกผมแล้วเดี๋ยวผมจะบอกหุ้นกลุ่มใหม่ให้ไปเล่นนะฮะ <laughs> ต้องทีละ step นะครับแต่เรื่องหุ้นแบงค์ไม่กำไรเนี่ยมันไม่ความอดทนไม่พอนะฮะตลาดหุ้นต้องใช้ความอดทน เมื่อในทางพื้นฐานไม่ผ่านแล้วเรามาดูอะไรอีกนะครับ Money Management ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วนะครับขณะนี้หุ้นขึ้นมาสูงก็ต้องเล่นด้วยหุ้นด้วยจำนวนเงินที่น้อยวันนี้ที่ดีที่สุดเงินอยู่ในพอร์ตของหุ้นนะครับก็ถือหุ้นถือเงินสด 100% แล้วก็เอา 20% เล่นหุ้นเป็นรายตัวถ้าคุณไม่เชื่อผมคุณลองเอาเงิน 100% ไปซื้อหุ้น10ตัวเดี๋ย แล้วคุณถือแบบ portfolio ใช่ คุณจะเข้าใจว่าพอสิ้นเดือนมาดูมันก็เท่าเดิมทุกที ตัวนู้นขึ้นตัวนี้ลงตัวนี้ขึ้นตัวนี้ลงพอเซ็ตลงไป 1,500 พวดเอาขาดทุนไป 10% กลัวกลัวกลัวขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกผ่านไปนะครับตั้งแต่เดือน พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยามา5เดือนพอร์ตไม่ได้กำไรเลย เห็นไหมครับ ทั้งหมดกลับไปอยู่ที่กลยุทธ์ทั้งหมดเลยนะฮะ ต่อไปวิชาจิตวิทยาวิชาเทคนิคนะครับ วิชาเทคนิคก็เป็นการวางแผนแล้วนะครับว่า วิชาเทคนิคพูดง่ายๆคือเรื่องแนวโน้มนะครับว่าตลาดเป็นแนวโน้มอะไรถ้าตลาดเป็นแนวโน้มขึ้นซื้อหุ้นแล้วถือไว้ถ้าตลาดเป็นแนวโน้มลงนะครับไม่ถือหุ้นหุ้นเมืองไทยถือไม่ได้สักตัวหนึ่ง นะครับ อย่าติดหุ้นที่เมืองไทยนะครับ มันลงทุกครั้งมันเหลือแค่ 10% นะไม่ถึงตัวเซ็ตนะครับทุกครั้งที่มันลงมานะฮะ แล้วรอบนี้มันจะขึ้นไปเท่าไหร่ผมไม่ทราบนะครับอยู่ที่ต้องฝืนกันไปนะครับ ว่าไปแล้วนะครับ fund flow ไม่กลับมาแล้วผมสรุปนะครับหุ้นอเมริกาจะขึ้นนะครับ ตราสารที่อเมริกาจะขึ้นนะครับ commodity ที่อเมริกาจะขึ้นเพราะฉะนั้นเงินสามารถกลับไปที่อเมริกาได้เต็มๆค่าเงินดอลลาร์ก็กำลังจะแข็งขึ้นไปนะฮะอย่าไปญี่ปุ่นนะครับบางคนบอกตลาดหุ้นญี่ปุ่นดีค่าเงินเยนอ่อนมากนะครับ ไปดูตาม้าตาเรือด้วยนะครับวัตถุประสงค์ของการลงทุนข้ามชาติอันแรกก่อนต้องกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยน ต้องไปลงทุนประเทศที่เงินแข็งนะครับเพราะนั้นไปที่ดาวโจนส์นะฮะเล่นได้ทั้ง3เลยนะครับขณะนี้ตราสารที่กำลังลงมาก็คือ commodity ลงมาเพื่อ reversal นะครับ เดี๋ยวจะมีสอนเรื่อง the six state นะครับมันบอกว่าถ้า reversal มาหลายยังดอกเบี้ยยังไม่ขึ้นนะครับ อีกเป็นปีนะครับไม่ต้องไปฟังเลยเรื่องใครมาพูดเรื่องดอกเบี้ยจะขึ้นยังไม่ขึ้นนะฮะ ดอกเบี้ยอเมริกาเริ่มขึ้นวันแรกหุ้นยังขึ้นอีก นะครับโดยเฉพาะหุ้น commodity นะครับ วันนี้ต่อไปเพราะฉะนั้นเหลืออย่างเดียวนะครับก็คือเรื่องของ Fund Flow Theory แล้ว นะครับ ที่จะบอกว่าปี 58 ตลาดหุ้นจะเป็นยังไง มันต้องใช้ Fund Flow เป็นหลักนะครับเรามีหลักแล้ว เราแยกหุ้นเป็น3กลุ่มแล้วนะครับ เราแยกหุ้นเป็น3กลุ่ม นะครับกลุ่มแรกคือหุ้นพื้นฐานคือหุ้น Big Cap หุ้น Big Cap เนี่ยย้อนกลับไปเมื่อปี 2556 นะครับพฤษภา 56 ที่ต่างชาติขายหุ้นหลังจากที่เลิก QE นะครับมีเงินไหลกลับออกไปที่อเมริกานะครับ 220,000 ล้านคือไหลจากเราออกไปหมด โดยหลักฐานปรากฏว่าออกไปทั้งหมด นะครับมันจึงเป็นเหตุให้หุ้น Big Cap เนี่ยมันขึ้นไม่ได้ นะครับ เงินฟันโฟจากต่างประเทศอันนี้เล่นหุ้นอะไรบ้างนะครับก็คือหุ้นธนาคารพาณิชย์ นะครับหุ้นน้ำมัน นะครับหุ้นสื่อสารนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหลักฐานแล้วเราจะเห็น นะครับว่าวันนี้นะครับปี 2508 ถ้าหุ้นจะขึ้น นะครับ หุ้นอะไรที่ควรจะขึ้นนะครับถ้าพูดถึง Fund Flow Theory ทุกคนนึกถึงการซื้อขายของฝรั่งใช่ไหมครับ ใครเข้าใจอย่างอื่นบ้างไหมครับ ถ้าใครเข้าใจว่าคำว่า Fund Flow คือการซื้อขายหุ้นของต่างประเทศก็เข้าใจผิดโดยสิ้นเชิงอันนั้นเป็น carry trade นะครับ ไม่ใช่คำว่าไม่ใช่ Fund Flow Theory นะครับ ทฤษฎีของ Fund Flow วันนี้เดี๋ยวเราจะเรียนเป็นหลักๆกันแล้วกันนะครับแล้วเพื่อจะไปตอบโจทย์ว่าปีหน้าหุ้นอะไรที่จะขึ้น นะครับ เรามาวิเคราะห์ก่อนนะวิเคราะห์ Fund Flow โลกและหุ้นที่รับประโยชน์ในปี 58 นะฮะ เราดูก่อนนะครับว่าเงินมาจากไหนในระบบของเสรีเนี่ยทุกคนไม่สามารถพิมพ์เงินได้นะครับ ถ้าไม่มีเงินถ้าไม่มีทุนสำรองทุนสำรองมาจากไหนครับมาจาก GDP ถ้าไม่มี GDP ไม่มีทุนสำรองผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับว่า เราเป็นประเทศลาวแล้วกันนะฮะประเทศลาวไม่มีทุนสำรองเลยนะครับเพราะนั้น ลาวจะพิมพ์เงินกีบมาเท่าไหร่ก็ได้นะครับแต่จะเป็นเงินเฟ้อหมดเลยคือจะไม่มีใครเอา นะครับต้องเริ่มต้นจากลาวเนี่ยตัดไม้ขายก่อนนะครับหรือขายไฟฟ้าให้ไทยก่อน ก็จะมีเงินตราต่างประเทศนะครับเมื่อมีเงินตราต่างประเทศเป็น backup แล้วก็สามารถที่จะพิมพ์ผมยกตัวอย่างว่าเขาได้บาทไปแล้วเขาแปลงไปเป็นดอลลาร์แล้วกันนะตอนนี้ลาวมีสัก1ล้านดอลลาร์ก็สามารถจะพิมพ์เงินกีบได้ นะครับก็ประมาณ 3,000 ล้านกีบที่เป็นเงินที่อยู่ในระบบเรียกว่า M1 นะฮะที่อยู่ก็คือพิมพ์ได้แค่นั้นนะครับพิมพ์มากกว่านั้นไม่ได้ นะครับเพราะนั้นเราจะเห็นแล้วไอ้เงินพวกนี้ถ้ามันเหลือเนี่ยมันถึงจะมาลงทุนในตลาดหุ้นใช่ไหมครับ
เงินที่เข้าไปเนี่ยทั้งจำนวนเลยหรือต้อง
ทั้งจำนวนฮะ
ไม่ต้องไปเหลือแต่
ไม่ได้ดูกำไรขาดทุนไม่เกี่ยวเลยดูเม็ดเงินอย่างเดียวนะครับซึ่งมันเรียกว่าดุลนะ อันนี้ก็ดุลที่เราพูดถึงกันเนี่ยก็คือเป็น current account ที่เราพูดถึงว่าลาวได้มาจากการขายของเนี่ยคือจากดุลการค้าดุลแปลว่าหักลบหักกลบนะครับเหลือเป็นเงินตราต่างประเทศอยู่นะครับลาวก็คือขายไฟให้กับเรานะครับก็ได้เงินไปมีตัดต้นไม้ขายอะไรขายก็ได้เงินมาเงินก้อนนี้ของเราก็สามารถที่จะเป็นทุนสำรองระหว่างประเทศนะครับคนที่ได้ไปอาจจะเป็นเอกชนหรือเป็นรัฐหรือเป็นอะไรก็ได้นะครับมีคนไทยไปลงทุนที่ลาวก็ต้องเอาเงินไปเปลี่ยนเป็นกีบถูกไหมครับ ลาวก็ได้เงินมานะครับเป็นเงินอะไรก็ได้นะครับสุดท้ายแปลงเป็นดอลลาร์นะครับตีราคาเป็นดอลลาร์แหละก็จะมีทุนสำรองขึ้นมาเราจะเห็นแล้วว่า ไอ้เงินที่มันอยู่ในระบบเนี่ยของประเทศลาวเนี่ยมันมาจากไหนครับพอคนเอาเงินเข้าไปรัฐบาลลาวธนาคารกลางลาวก็พิมพ์เงินกีบออกมาให้ที่อยู่ในระบบของประเทศลาวส่วนรัฐบาลลาวก็ถือทุนสำรองที่เป็นเงินตราต่างประเทศไว้แต่ซึ่งทุนอันเนี้ย จะนับเป็นทุนสำรองก็ต่อเมื่อเอาไปลงทุนในตราสารต่างประเทศเห็นไหมครับมันมีข้อกำหนดอยู่ คือรัฐบาลลาวต้องเอาเงินกลับมาซื้อตราสารพันธบัตรรัฐบาลลาวอันนี้ไม่ถือเป็นทุนสำรองนะครับ ต้องไปถือตราสารที่เป็นตราสารที่เป็นต่างประเทศนะครับถึงจะเป็นทุนสำรองระหว่างประเทศได้แล้วเห็นว่าเงินมันมี2ก้อนเลยเห็นไหมครับ ลาวเนี่ยธนาคารกลางของเรามีเงินที่ไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลอเมริกันละ หรือว่าไปซื้อหุ้นในอเมริกาละอันนี้เป็นทุนสำรองนะครับแต่เงินกีบที่อยู่ในระบบเห็นไหมครับ มีเงินกีบในระบบที่มาอยู่ในระบบนะครับแล้วเหลือจากการลงทุนคือคนกู้ไปอ่ะอยู่ในระบบธนาคารแล้วเหลือก็เป็นเงินฝากใช่ไหมครับเงินออมอันนี้ก็มาลงทุนในตลาดหุ้นเห็นภาพไหมครับ แสดงว่า เรามี GDP จาก Net Export ถูกไหมครับที่ผมพูดถึงนะครับ จาก Net Export ผมว่าเราเรียนเรื่องพื้นฐานพวกนี้กันมาแล้วนะครับว่า GDP มี4ตัวตัวแรกคือการลงทุนภาคเอกชนคือ I นะครับตัวที่2คือ Net Export X ลบ M ตัวที่3ก็คือตัว G Government ตัวที่4ก็คือตัวของ C Consumption มี4ตัวนะครับ เราเนี่ยได้เงินมาทุนสำรองมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ เงินที่อยู่ในระบบก็ไปลงทุนในตลาดหุ้นลาวได้ตอนนี้มีหุ้นอยู่ตัวหนึ่ง ก็ลงทุนกันไป นะครับ ข้ามมาที่ไทยก็เหมือนกันในระบบคล้ายๆกันเพราะฉะนั้นถ้าเราจะดูว่าตลาดหุ้นเราจะขึ้นไหมเนี่ยเราก็ต้องดูว่าในระบบของเรามีเงินไหมจาก GDP ไหม ปีหน้าคาดว่า GDP ของเราจะโต ก็ตอนแรกก็5แล้วก็ค่อยลดลงมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เหลือ 3.5 แล้วอย่าไปเครียดมากสรุปว่ามี แล้วก็มีจากไหนเอาให้ชัดนะครับ เพราะเดี๋ยวมันจะกลับไปสู่ว่าถ้าอย่างนั้นนะครับเราจะลงทุนในหุ้นอะไร การเรียนเรื่อง GDP ในมหาลัย ฮัลโหลครับ เพราะนั้นเราอยู่ใน เดี๋ยวผมพอผมพูดไปนะครับถ้าผมพูดถึงเรื่อง six state ให้เตือนด้วยเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับว่าที่เราจะวิเคราะห์ปีหน้าเนี่ย เราอยู่ใน stage ที่ไหนแล้วโลกอยู่ใน stage ไหนอันนี้สำคัญเลยนะครับแล้วมันจะเกี่ยวข้องกับเงินนะครับ ฮัลโหล ใน state นะครับของต่างประเทศเนี่ยผมคิด